ก่อนที่จะมาฉลองศรัทธาฉันภัตตาหารเพลประจำวันอังคาร ของโยมแจ้ชดาปัณณกาญจนวงศ์พร้อมครอบครัวพนักงานอยู่ในร้านอาหารยินดีเดิล โดยให้คุณโบสั่งมาถวาย อาตมาภาพก็ได้เดินจงกรมทำกรรมฐานมาแล้ว ในวันนี้มีความตั้งใจว่าจะเดินจงกรมสัก30นาทีเริ่มตั้งแต่ 10 โมงเช้า ไปถึง 10 โมงครึ่งแล้วก็จะได้นั่งกรรมฐานไป จนกระทั่งถึงในเวลา 11 นาฬิกาแล้วก็จะมาฉันเพลทันที แต่ก็กลายเป็นว่ามายุ่งอยู่กับเรื่องของเทคนิค สายคล้องกล้อง Sony 7S Mark II มันหลุดหายไปก็ต้องใส่เข้าไปใหม่กุมใส่อย่างนั้นจนกว่าจะสำเร็จได้ เรื่องของเทคนิคที่บางครั้งก็สร้างปัญหาให้แก่เราอยู่เหมือนกัน แต่ก็ได้ทำกรรมฐานตามตั้งใจเอาไว้อยู่แล้วเพราะว่า ก่อนที่จะมาฉันเพลฉลองศรัทธาของญาติโยมที่นำอาหารมาถวายนั้น ถ้าได้เดินจงกรมกำหนดอารมณ์กรรมฐานสักหน่อยก็จะมีความรู้สึกดีมีความรู้สึกสบายใจ สบายใจที่ได้ฉันข้าวปลาอาหารของญาติโยมที่นำมาถวายนี่เอง ได้ถือว่าเป็นกิจวัตรมาแล้วกระมังล่วงมาได้ หลายวันแล้วที่ทำอยู่อย่างนี้คือก่อนที่จะฉันภัตตาหารก็ไปทำกรรมฐานเดินจงกรม นั่งกรรมฐานกันก่อน พอจิตสงบนิ่งประมาณ15นาทีหรือ30นาทีเนี่ย ในช่วงท้ายเมื่อจิตสงบนิ่งมีสติภาวะความเย็นเช่นวันนี้ก็เกิดสติภาวะความเย็นอยู่ที่มือ หลังมือขวานี่หน่อยๆเกิดความสงบนิ่งเกิดความตั้งมั่น ในช่วงท้ายนั้นก็จะได้น้อมเอาบุญน้อมกุศลที่เกิดขึ้นจากการทำกรรมฐานไปให้แก่ท่านเจ้าภาพผู้ถวายเพลมา ทำต่อเนื่องมาได้หลายวันแล้วแล้วก็รู้สึกดีมากที่ทำอย่างนี้มีความรู้สึกว่าตนเองปลอดภัยที่มาฉันข้าวปลาอาหารญาติโยม แล้วก็รู้สึกสบายใจ สบายใจตรงที่ว่าเราสามารถที่จะทำให้บุญกุศลเกิดขึ้นแก่ญาติโยมที่นำข้าวปลาอาหารมาถวาย ในแต่ละครั้งนั้น ในวันนี้ก็เช่นเดียวกันเมื่อจิตสงบนิ่งแล้ว มีสติภาวะความเย็นขึ้นมาหน่อยในช่วงท้ายๆที่หลังมือ มีความตั้งมั่นดีแล้วก็ได้น้อมจิตน้อมใจ อุทิศบุญกุศลแผ่บุญแผ่กุศลแผ่ความปรารถนาดีให้แก่โยมแจ้ชดาปนการจรวงศ์พร้อมครอบครัวที่อยู่ในร้านอาหารยูเดิน ขณะเวลานี้ก็อยู่ที่ฮ่องกงไปที่ฮ่องกงกันอยู่ ให้ได้มีแต่ความสุขความเจริญประสบร่วมอยู่รุ่งเรืองวงพุทธศาสนาปราศจากทุกข์อุปวันตรายราสิ้นและขอให้เจริญด้วยจตุรพิธพรชนะ10ประการกล่าวคืออายุวรรณสุขภาระปฏิภาณธนสารคุณสารธรรมสารสมบัติ ขอให้มีดวงตาที่สดใสดวงใจที่ชื่นบานขอให้พบดวงแก้วขอให้แก้วดังมาร ขอให้บรรลุถึงมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยเถิด โยมเจ้าที่ดาปนาการจนวงศ์พร้อมครอบครัวพนักงานอยู่ร้านยืนเลื่อนขณะนี้อยู่ที่ ฮ่องกงกำลังเที่ยวกันอยู่ ให้มารับพรเป็นภาษาบาลีในตอนนี้เลยนะอาตมาจะยถาสัพเพให้พรเป็นภาษาบาลีในตอนนี้เลย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะธามณิโชติระโสยะธา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจัง วุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง ปฏิสังขายโยนิโสปินดาปาตังปริเสวามิเนวทวายนามัทายนามนายนาวิภูสนายายาวาเทวะอิมัสสกายาสาติติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพระมจริยานุคาหายาอิติปุรานันจะเวทนามปฏิหังคามิลวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสตินวชตาจะภาสวิหารโรจาติ อาหารประจำวันอังคาร วันนี้ที่สั่งมาจากร้านอาหารหนึ่งก็น่าขบน่าฉัน น่าฉันได้เยอะอยู่เหมือนเดิมเพื่อไปหล่อเลี้ยง ร่างกายให้พระพรหมจรรย์ได้ต่อไปเป็นอย่างดี